มาเหมนี่สิมาลวกห้อยแข้งชูวกินเนาะตามสูตรเซะปอมเป็นปะซาวินาที่ซาวินาที่พอดีกิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสแปดเก ซอวีแล้วก็เอามันอกน้ำเย็นมาเบ่งนะช่างงามอ่ะอพอดีเลยพอดีนะจิมอืมชิม ลวกหอยแข็ง้าวิหน้าที่อพอดีงามเลยจิมน้ำเชียวตัวอวนนี่ไงนับนับไปเลยพี่เนะอะถอดลงหลักกันนับหนึ่งสองสามสี่โอเคเบ็ดเก้าซิ๊บ เดี๋ยวจองซันชีนหาหอดสาวสาวไปน้อยน้อยก็ดีกินเอามางามเลย ให้มักเป็นแบบเลือดๆแน่ะบมโหดเศร้าเนาะอาประมาณชิมหาหน้าทีเดี๋ยวสิมหาวิซิมหาวินาทีับหนึ่งสองสามสยาจะประกาซิปชิมหาพ่อาไฟหมักเลือดๆจิๆ้มๆในคุณมาหมัมกซุกในจังหน่อยนะอืม